สวัสดีครับเจียมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ ผิดนะตอนแรกบอกในคลิปที่แล้วว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะลงของฟรีใช่ไหมขอเลื่อนไปเป็นคลิปหน้านะครับเพราะว่า วันนี้มีคลิปลงแต่ว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้ไม่มีคลิปลงก็จะมาลงของฟรีแทนนะครับ ก็ ไม่ขอโทษอะ ดูในเกมก็เห็นแล้วของฟรีนะครับ กว่าพี่จะลงคลิปน้องก็น่าจะเริ่มเห็นแล้วว่าจะมีอะไรมาแจกบ้างแต่ว่าเดี๋ยวลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งว่าแต่กิจกรรมมันทำวันไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่นะที่ไหน ประมาณนั้น โอเคมาวันนี้ดีกว่านะครับ วันนี้ก็ ค่อนข้าง ง่ายๆนะครับ มี 2 กิจกรรมหลักๆด้วยกันนะครับ กิจกรรมแรกก็เป็นกิจกรรมเติมเงิน ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึง 14 นะครับ ก็มีเวลาประมาณ 1 อาทิตย์ เติมเงินมี3เขาเรียกว่า 3 ขั้น 49 99 แล้วก็ 199 49 นี่ได้โทเค็นไป1โทเค็น 99 ได้อีก2โทเค็น โทเค็นนี้เนี่ยมันเก็บไว้น้อง แล้วเดี๋ยวมันจะเอาไปใช้ กับ กิจกรรม ที่มันอยู่บนข้างบนเนี่ยมันก็มีแบบ กิจกรรมนั้นนะก็ เรียกว่าเหมือนเป็นส่วนลดดีกว่าในการเอาไปใช้กับ หัวสายฟ้าหัวบาวันอะไรที่เราเรียกกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเล่นกิจกรรมอื่นช่วงนี้มันก็จะมีแจกไอตัวโทเค็นเนี่ยน้องก็เหมือนแบบใช้โทเค็นเนี้ยไปเป็นส่วนลดตอนที่กิจกรรมนั้นเข้ามาให้น้องซื้อ แต่ว่าถ้าเกิด น้องไม่เล่นเลยน้องจะไปเล่นกิจกรรมนู้นอย่างเดียวก็ได้ มันก็จะ ก็แค่ไม่ได้ส่วนลดนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากได้ของอื่นด้วยมันก็จะดีกว่านะก็ ซื้อไปเถอะ เงินเดือดๆส่วน199เพชรนะครับ199เพชรจะได้เป็นตัว skin กระเป๋า skin กระเป๋า อันไหนวะ เอ๊ะ ทำไมเหมือนไม่ได้แอปมาแล้ว <coughs> เอ๊ะลืมแอปมาแล้วกระเป๋าอันนี้ เฮ้ยลืมได้ไงไม่ลืมหรอก ก็นี่มันกล่องศพไงมันจะไปหากระเป๋าเจอได้ไงโอ้ นี่ อย่างเท่เลยอันนี้ นะครับให้ดู นี่เป็นเวล1นะครับเวล1ก็จะเป็นแบบมันเป็นยมทูตเกาะหลัง ตัวเล็ก เวล2ก็จะตัวใหญ่ขึ้นหน้าตาเริ่มกวนตีนมากกว่าเดิมแล้วก็เวล3ไว้เป็นตัวใหญ่เลยนะมีว่าเหมือนแบบ ขายของด้วยนะครับซื้อไหมซื้อไหมขอเงินอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องบอกว่ากระเป๋าอันนี้ก็ โอเคตรงที่มันไม่ใหญ่ นะครับเห็นป่ะเวลาที่น้องใส่เข้าไปที่หลังอ่ะมันจะแค่นี้เอง เท่ด้วยแล้วก็ไม่ใหญ่ด้วยเป็นกระเป๋าสีดำ ถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้ใช้กระเป๋านี้โคตรน่ารัก นะ ก็เติมเงินแค่199เพชรเท่านั้นก็ได้กระเป๋านั้นไปเลยนะครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม ตู้สุ่ม8ทีนะครับตู้สุ่ม8ทีแต่ว่าความพิเศษของตู้นี้ก็คือ ตอนที่น้องได้ ปืนน่ะมันจะเป็นกล่องปืนน้องก็สามารถไปเลือกได้ว่าอยากได้ปืนอะไรในนั้นนะครับก็ มีให้เลือกอยู่ <coughs> 3ปืน3ปืนหรือ4ปืนประมาณนี้ ก่อนที่จะไปดูปืนในนั้นนะครับมันจะมีของอีก2อันนะครับอันแรกก็คือจะเป็น skin อาวุธนะครับ SKS แต่อันนี้เป็น skin แบบธรรมดานะครับVictory Wing ตัวนี้ก็บวก magazine กับ damage ไม่ได้แย่นะครับบวก damage ก็โอเคละ อยู่ในตู้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่ง <coughs> ขอโทษเสียงยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่ไม่สบายอยู่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็อยู่ในตู้เหมือนกันจะเป็นตัว ออกมาทำไม Ice Wall ระดับสีม่วงนะครับ หายากเลยสีม่วงมันเยอะเหลือเกิน อันนี้ <coughs> เป็นไอวอลโทษ รูปกล้องถ่ายรูปนะครับนี่ ก็อยู่ในตู้เช่นเดียวกันนะ ส่วน รางวัลใหญ่ของตู้นี้นะครับมันจะเป็นกล่องปืนนะแล้วน้องก็สามารถไปเลือกได้ว่าอยากได้ปืนอะไรในกล่องเปิดมามันก็จะมีปืนให้เลือก3อัน นะตัวแรกที่อยู่ในกล่องก็คือตัว เป็น AUG นะครับปืน AUG หรือว่า AUG ของเรา อันนี้ก็เป็น แป๊บ ตัวนี้ บวก damage 2ความเร็ว reload 1แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่1ก็ ยิงแรงๆนะครับตัวนี้ reload ไวๆแต่ว่า จะไม่มีอัตราการยิงแล้วก็อาจจะยิง ลั่นช้าไปหน่อยแต่ว่า damage ก็จะ แรงๆอยู่ ส่วนอันที่2นะครับที่สามารถเลือกได้นะก็จะเป็นตัว AN94 ชื่อ Carrot Imp Carrot Imp Head ตัวนี้ อันนี้บวก damage 2เหมือนกันนะครับแม่นยำ1แล้วก็ลด magazine ก็ ใกล้เคียงกับตัวเมื่อกี้ก็คือบวก damage นะครับแต่ว่า จะไม่มีอัตรา นะครับ ตอนนี้ตัวที่ใช้อยู่ก็ใช้ตัวนี้นะตัวอัพเวลนั่นเอง ถามว่าอะไรดีกว่ามันก็ต้องตัวนี้ดีกว่าอยู่แล้วแหละตรงๆนะครับแต่ว่า stat ตัวนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับไม่น่าเกลียดเพราะว่าได้ damage มาถึง2เลย ส่วนอันที่3 <coughs> นี้3เป็นฟาร์มัส นะครับฟาร์มัสระดับสีม่วงเช่นเดียวกัน ชึบอันไหนปะ ตัวนี้นะครับอันนี้ถือว่าโอเคบวกอัตราการยิง2ความเร็ว reload 1แล้วก็ลดแม่นยำนะครับก็ ใช้ได้มีอัตราการยิงแล้วก็เท่ด้วยเห็นไหม ซึ่งตัวตู้นะครับก็จะมาวันที่8ถึง21นะครับก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็อย่าลืมไป สุ่มกันได้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่แพงมากนะครับราคาก็เริ่มต้นที่ เท่าไหร่9เพชร นะครับ19 49 99 199 299 399 499นะครับก็8อันรวมกันอยู่ที่ 1,572 เพชรนะครับถ้าเกิดใครดวงดีนะก็อาจจะได้ก่อนหน้านั้นใครดวงไม่ดีก็เตรียมตัวหมดตู้ไปได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้าบ๊ายบาย พรุ่งนี้มีคลิปของฟรีดู